เงิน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 ร่วง แย้มแย้มแย้มตังร่วงต่อหน้า มือหนึ่งมือมือ จะหมดสามเรื่องสั้นๆไม่เรื่องยาวไม่ยาวหรอก นะฮะ สามเรื่องสามเรื่อง
ขอติดไมค์นะ
จะจะจะอ่ะ
ขอฝากด้วยได้ไหม
ได้เลย
อ่ะที่เสียบ
แต่เอาไปออกสามมิตินะ
อืม
ห้ามไปออกอะไรนะรีพอร์เตอร์นะ
อันนี้ออกออกด้วยออกด้วยเฮ้ยไม่ได้
ได้เลยได้เลยได้เลย
ออกเลยสดเลยใช่ไหม
สดเลยสดเลย ครับ เดี๋ยวนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าวันที่สี่แล้วนี่นะ ครับก็จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่ได้ยื่นญัตตินะครับ พวกเราในนามของ นะครับวอรูมคณะกรรมการผู้สนับสนุนนะครับผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือสสอในนามของกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีซึ่งเป็นวอรูมของรัฐบาลนั้น ได้ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่าเป็นการอภิปรายที่ ฝ่ายค้านไม่ได้มีหลักฐานใหม่หรือข้อมูลใหม่ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนเลย พวกเราคณะกรรมการวอลลุ่มก็ยังให้คะแนนสอบไม่ผ่านหรือสอบตกนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนะครับทางฝ่ายรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกท่านรองนายกและรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงตอบคำถามให้พี่น้องประชาชนได้ทุกข้อคำถามและตรงก็ไปตรงกับโพลของนะครับโพลของ ดรนพดลกนิกาของซูเปอร์โพลนะครับซูเปอร์โพลก็บอกว่าประชาชนเบื่อหน่ายผิดหวังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะครับเจอแต่เรื่อง การเมืองแบบเก่าๆพูดแต่เรื่องเดิมๆไร้ประโยชน์นะครับจากสถิติของการสำรวจ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ตัวอย่างนะครับพบว่านะครับ ช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์พบว่านะครับร้อยละ เก้าสิบเก้า จุดแปด นะครับเราว่าสภามีปัญหารอบด้านเจอแต่การเมืองเก่าสมาชิกไม่เชื่อฟังประธาน พูดจาเสียดสีทำงานไร้ประโยชน์อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในสภาข้อที่สองก็คือเรื่องของร้อยละร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ ระบุว่าพบสมาชิกสภาฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายแต่กลับไม่มีวินัยฝ่าฝืนกฎหมายตัวเองก็คือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับของการประชุมสภานะครับร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด พบว่าการอภิปราย ที่พูดแต่เรื่องเดิมๆรู้อยู่แล้วเอาข้อมูลจากสื่อมาพูด เห็นไหมครับเอาข้อมูลจาก โซเชียลมาพูดนะครับแล้วก็ขาดหลักฐานใหม่ นะครับร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ระบุรู้สึกผิดหวังต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้และร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้า ระบุติดตามการอภิปรายแต่ไร้ประโยชน์นะครับนี่คือ ลักษณะนะครับที่พี่น้องประชาชนฟังการอภิปรายในครั้งนี้แล้วเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านซึ่งใช้แต่ข้อมูลเก่าๆเดิมๆแล้วก็พูดจาวกไปวนมาแล้วก็เล่นวาทะทางการเมืองนะครับอันนี้เรื่องของที่ประชุมของวอลลุ่มเราได้ประเมินแล้วว่าฝ่ายค้านนะครับงานนี้ถือว่าสอบไม่ผ่านนะครับณถึงวันนี้วันที่สิบเก้านะครับในส่วนเรื่องที่สองเรื่องของการที่เมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการผู้ช่วยซึ่งเป็นวอลลุ่มของ พวกเราที่ทำงานกันในทีมของฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะครับก็ได้ไปยื่น เขาเรียกว่าไปร้องโทษกล่าวทุกข์กับสสอมรัตน์หรือสสเจี๊ยบนะครับซึ่งได้มีการโพสต์นะครับได้มีการโพสต์ ข้อความเกี่ยวข้องสถาบันแล้วก็คือการพูดอภิปรายในสภาแล้วไม่จบ นะครับอภิปรายในสภาแล้วไม่จบก็ยังมีการไปโพสต์ข้อความต่างๆนานานะครับที่ให้เกิดความเสียหายต่อท่านนายกและก็นะครับก้าวล่วงไปถึงสถาบันด้วยนะครับไปล้อเลียน ของคำพูดของในหลวงนะครับก็ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยเห็นว่า ถ้าพฤติกรรมอย่างนี้เราไม่ดำเนินคดีกับสส อมรัตน์เนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและพฤติกรรมของสสอมรัตน์สสเจี๊ยบที่ผ่านมา มีทั้งสนับสนุนเรื่องการเงินการทองให้กับผู้ชุมนุมที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ยังมีการไปร่วมชุมนุมไปประกันตัวไปร่วมทุกครั้งไปยกสามนิ้วและก็ไปอยู่ในท่ามกลางการชุมนุมซึ่งเรามีหลักฐานมากมายวันนี้ได้ให้ทนายความนะครับของพวกเราเนี่ยของกรรมการเราเนี่ยได้ไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมที่บก.นะครับปอท.อีกชุดใหญ่ปึกใหญ่ในเหตุการณ์หลายกรรมต่างกรรมต่างวาระที่สสอมรัตน์ได้ไปร่วมเคลื่อนไหวสนับสนุนให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก้าวล่วงสถาบันทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะครับ เหตุผลก็คือว่าถามว่าสสไปทำอย่างนั้นไปสนับสนุนด้านการเงินการทองนะครับซึ่งมีหลักฐานในการยื่นเงินให้กับแกนนำเนี่ยรวมถึงการไปชุมนุมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผิดเหรอผิดเหรอผมก็บอกว่า ก็เสมือนหนึ่งนะครับ โจรจะปล้นนะครับจะไปปล้นชาวบ้านนะครับแต่ว่ามีคนวางแผนให้ปล้นหรือมีคนสนับสนุนด้านการเงินทองด้านทุนให้ไปปล้นหรืออยู่เบื้องหลังการวางแผนให้ปล้นเนี่ยถามว่าผู้สนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังผิดหรือไม่ เมื่อนะครับเมื่อผู้วางแผนให้ไปทำผิดกฎหมายนะครับผู้ปฏิบัติและผู้วางแผนต้องมีความผิดร่วมกันด้วยเชกเช่นเดียวกับสสอมรัตน์ที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนให้ทุนถามว่าก็ต้องผิดร่วมกับนะครับผิดร่วมกับ ผู้แกนนำทั้งหลายที่โดนมาตราหนึ่งสองด้วยหรือไม่ก็ต้องผิดร่วมกันครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เส้นทางของสสเจี๊ยบอมรัตน์ เส้นทางเข้าสู่สภาอันทรงเกียรติเป็นสสอันทรงเกียรติกลับไม่ชอบ เส้นทางเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนของประชาชนเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในสภาอันทรงเกียรติไม่ชอบ แต่กลับจะชอบเข้าสู่เส้นทางใหม่ก็คือเส้นทางแห่งคุกนะครับ วิ่งเข้าหาคุกเองวิ่งหาเข้าแดงเองนะครับวิ่งอยากจะไปอยู่แกนนำบางคนที่อยู่ในเรือนจำเองก็เป็นเส้นทางที่สสอมรัตน์เลือกเส้นทางเอง ไม่มีใครมายัดเยียดให้ไม่มีใครมานะครับทำให้คุณอมรรัตน์สสอมรรัตน์เนี่ยเดินทางเข้าคุกเองเพราะตัวสสเลือกเองครับดังนั้นเส้นทางแห่งการเข้าสู่สภาอันทรงเกียรติอาจจะหมดไปในไม่ช้านี้แต่เส้นทางใหม่คือเส้นทางแห่งการเดินเข้าคุกเข้าห้องขังของสสอมรรัตน์ครับ เรื่องที่สามนะครับ จากการอภิปรายของสสรังสิมันต์โรม นะครับ อภิปราย นะครับเวลาก็เพียงพอแต่ไม่หยุดครับ กลับมาอภิปราย แถลงนอกห้องประชุมสภาอีก เมื่อสักครู่นี้สสรังสิมันต์โรม ได้ไป แถลงไลฟ์สด นะครับที่ห้อง ที่ห้องหกศูนย์สาม ปรากฏว่าการแถลงครั้งนี้เนี่ย นะครับ มีข้อมูลที่บิดเบือน และ อาจจะมีข้อมูลบางประเด็นที่ใช้หลักฐานอันเป็นเท็จ ก้าวถึงผู้ใหญ่ในสำนักพระราชวัง และก้าวล่วงถึง ในหลวง ในคำพูดคำจาบางข้อความและบางประเด็นพร้อมกับเอกสาร ที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเอกสารอันเป็นเท็จ ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นเอกสาร ที่เป็นข้อเท็จจริง ซึ่งขณะนี้ เรากำลังส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ ได้ตรวจสอบและให้ทีมกฎหมายเราได้ถอดเทปถอดคำพูดทั้งหมด ของสสรังสิมันต์โรม ว่ามีประเด็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดี ในเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์และในเรื่องของ ผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองเชกเช่นเดียวกับสสอมรัตน์หรือไม่อย่างไร ซึ่งขณะนี้เนื่องจากว่าใช้เวลาแถลงเป็นชั่วโมง นะครับเนื้อหาก็ยาวนะครับแล้วก็มีหลักฐานประกอบด้วย ซึ่งเรากำลังพิสูจน์ตรวจสอบหลักฐานอยู่และก็กำลังถอดคำพูดทั้งหมดที่จะดำเนินได้ดำเนินคดีอยู่ ถ้าผลการพิสูจน์นะครับตรวจสอบแล้วว่า มีการ ทำผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองและผิดพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ พวกผมในนามทีมคณะกรรมการวอลลุ่มและคณะกรรมการกฎหมาย ก็จะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองและ ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งและจะแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบกันนะครับจะได้แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบกันว่าผลการสรุปแล้วเป็นยังไงและจะต้องดำเนินคดีกับสสรังสิมันต์โรมหรือไม่ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ไม่ใช่เป็นการปิดปาก ไม่ใช่เป็นการเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาลังแกสสรังสิมันต์โรมเฉกเช่นเดียวกับสสอมรัตน์ แต่คนเหล่านี้ เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีพฤติกรรมก้าวล่วงจาบจ้วงคิดถึงขนาดที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และก็มีพฤติกรรมที่เข้าไปร่วมกับแกนนำม็อบ ที่จาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันแกนนำสามนิ้วที่คิดล้มล้างสถาบันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนั้นสสรังสิมันต์โรมจะใช้วาทะศิลปะการพูดเพื่อเอาตัวรอดยังไงแต่พฤติกรรมไม่ใช่ครับ พฤติกรรมที่ผ่านมาสสรังสิมันต์โรมและสสอมรัตน์และสส ก้าวไกลบางคนเรารู้พฤติกรรมครับ ดังนั้นท่านอย่ามาใช้วาจาในลักษณะว่ามีความปกป้องต้องการปกป้องสถาบันแต่ไม่ใช่แท้จริงๆแล้วพวกท่านกำลังคิดล้างคิดทำลายสถาบันเดี๋ยวขอเวลาครับ ขอเวลาตรวจสอบข้อมูลเล็กน้อยนะครับแล้วตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะแจ้งสื่อมวลชนให้ทราบว่าผลจากการตรวจสอบและถอดเทปแล้วและคำพูดแล้วและหลักฐานแล้วเอกสารแล้วสสรังสิมันต์โรมนะครับเราจะ ต้องมีมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งในการดำเนินการทางคดีทางกฎหมายหรือไม่อย่างไรจะแจ้งให้ทราบครับ มีคำถามได้ไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ
<laughs>